ในตอนนั้น มีชายหนุ่มกับหญิงสาวคู่หนึ่ง ผู้หญิงชื่อนุช ผู้ชายชื่อเอก ทั้งสอง แอบได้เสียกัน และพลาดท้องขึ้นมา มันจึงทำให้ทั้งสองต้องแต่งงานกันอย่างเฉียบพลัน จัดงานเล็กๆที่บ้านของหญิงสาว พอแต่งงาน นุชก็ได้หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับสามีที่บ้าน นุชกับเอกเจอกันทางโทรศัพท์ และก็ได้ติดต่อกันมาได้ไม่นาน ทั้งสองก็ได้นัดเจอกัน และพลาด พอแต่งงาน เอกก็ไม่อยากอยู่กับนุชที่นี่ เพราะเขายังคงมีพ่อที่ต้องดูแลอีก อีกอย่างฐานะก็ไม่ค่อยจะดี เงินที่เอามาใช้ในงานแต่งก็ไปกู้ยืมเขามา มันจึงทำให้เอกต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน นุชเองก็เลยต้องหอบเสื้อผ้าไปอยู่ที่บ้านของสามีด้วย พ่อกลับมาเอกก็ต้องออกหางานทำเพื่อเลี้ยงครอบครัว เงินเดือนที่ได้มาก็ต้องหักไปใช้หนี้ส่วนที่ยืมเข้ามาอีกด้วย ที่เหลือก็ไม่พอใช้จ่ายในแต่ละเดือน บางเดือนก็ติดลบ พ่อของเอกก็อายุมากแล้ว ก็มีแต่ออกไปรับจ้างให้กับชาวบ้าน วันไหนที่ไม่มีงานก็จะออกไปหาจับปูจับปลา พอได้เอามาทำเป็นอาหารในแต่ละมื้อ พอนุชมาอยู่กับเอกที่นี่ นุชก็ตัวติดเขามาก เพราะมาอยู่ที่นี่ เธอก็ไม่รู้จักใครเลย ยิ่งเวลาวันหยุด นุชก็จะตัวติดกับเอกอยู่ตลอด ไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยทุกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่เอกกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านกับพ่อ เอกก็ได้พูดกับพ่อขึ้นมาว่า พ่อ ผมว่าจะลงไปทำงานที่กรุงเทพกับเพื่อน พ่อจะว่ายังไง พ่อก็ไม่ว่ายังไง แล้วนุชล่ะ ยังไงก็ลองถามนุชดูก่อน เรื่องนุชผมคิดเอาไว้แล้วล่ะพ่อ ยังไงยังไงผมก็ต้องไป ทำงานอยู่ที่นั่นได้เงินเยอะกว่าอยู่ที่บ้านเราอีก เดี๋ยวพอนุชคลอดลูก ผมจะได้ไม่ต้องไปหายืมเขามาเป็นหนี้เป็นสินอีกนะพ่อ พ่อว่ามันก็ดีอยู่หรอก แต่พ่อกลัวว่าเมียของเองจะไม่ยอมเอานะสิ เอกได้มาปรึกษาเรื่องนี้กับพ่อ ส่วนนุชก็ยังไม่รู้เลยว่า เอกกำลังจะจากเธอไปทำงานที่กรุงเทพ พ่อตกเย็นเมื่อทุกคนกินข้าวเสร็จ ก็ได้พากันแยกย้ายกันเข้าห้องนอน เอกจึงถือโอกาสพูดเรื่องนี้กับนุชทันที นุช พี่มีเรื่องจะถามนุชน่ะ อะไรล่ะจ๊ะพี่เอก นุชมาอยู่ที่นี่ นุชสบายใจหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องอึดอัดอะไรบ้างไหม ก็ไม่มีอะไรนี่จ๊ะพี่ พี่เอกอยู่ได้ นุชก็อยู่ได้จ้ะ ขอเพียงแค่ได้อยู่ด้วยกัน นุชก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะ พี่รู้ว่านุชคิดยังไง แต่พี่ก็รู้สึกไม่ดีเลยที่พานุชมาลำบาก พี่เอกอย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ นุชบอกแล้วว่านุชอยู่ได้ แต่พี่สงสารนุช ถ้าลูกเกิดมา ก็ต้องได้ใช้เงินก้อนโต ถ้าเงินไม่พอพี่ก็ต้องไปยืมเข้ามาอีก พี่ไม่อยากให้นุชกับลูกต้องลำบาก พี่เอกพูดยังกับว่าพี่ นุช พี่คิดเรื่องนี้มาหลายวันแล้วนะ แล้วพี่ก็ได้ปรึกษาพ่อเรียบร้อยแล้ว พี่คิดว่าพี่จะลงไปทำงานที่กรุงเทพกับเพื่อน นุชให้พี่ไปเถอะนะ เมื่อเอกพูดแบบนี้ มันก็ทำให้นุชถึงกลับใจหายขึ้นมาทันที ในใจของเธอ เธอก็ได้คิดว่า ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ไป อีกใจหนึ่งก็อยากให้ไป เพราะเธอรู้ดีว่าที่บ้านต้องการใช้เงิน และอีกไม่นานเธอก็จะต้องคลอดลูก ค่าใช้จ่ายในการคลอดลูกมันก็ไม่น้อยเลย มันจึงทำให้เธอต้องยอมให้เอกไปทำงานที่กรุงเทพ ถ้าพี่เอกคิดดีแล้ว นุชก็ไม่ห้ามพี่หรอกจ้ะ นุชกับลูกจะรอพี่อยู่ที่นี่ก็ได้ พี่ขอบใจนุชมากเลยนะที่เข้าใจพี่ ต่อไปนุชกับลูกก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้วล่ะ เมื่อต่างฝ่ายต่างตกลงกันได้แล้ว เอกก็รีบออกเดินทางไปทันที พอเอกไป นุชก็รู้สึกใจหาย เพราะต้องนอนคนเดียวทุกคืน ไม่มีวันไหนเลยที่เธอไม่คิดถึงอ้อมกอดของเขา เอกไปทำงานที่นั่น พอเงินเดือนออก เขาก็จะคอยส่งมาให้นุชใช้หนี้ และแบ่งเอาไว้ใช้จ่าย นุชดีใจมากที่เอกมีงานทำที่ดี ยิ่งเดือนไหนที่มีโอทีทำเยอะๆ มันก็จะได้เงินเยอะ พอนุชคลอดลูก พ่อก็เป็นคนช่วยดูแล แม่กับพ่อและญาติพี่น้องของนุชก็ได้พากันมาเยี่ยมลูกกับหลานสาวที่เพิ่งคลอดใหม่ๆ แม่กับพ่อของนุชก็เป็นห่วงลูกสาวมาก พอไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูกให้เลย พวกเขาจึงอยากจะให้นุชกลับไปอยู่ที่บ้านก่อน เอาไว้ให้แข็งแรงเมื่อไหร่ค่อยกลับมาอยู่ที่นี่ นุชก็คิดแบบนั้น นุชก็เลยตัดสินใจพาลูกกลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อและแม่ของเธอ พอ3 เดือนผ่านไป นุชก็อยากจะช่วยเอกหาเงินบ้าง และจะได้มีเงินเก็บเยอะๆ นุชจึงพูดกับแม่ว่าให้ช่วยเลี้ยงลูกให้ก่อน ส่วนตัวเธอก็จะออกไปหาทำงาน นุชได้งานที่ร้านขายทอง พอดีว่าแม่บ้านเพิ่งจะขอลาออกไป มันจึงทำให้นุชได้งานนี้ เฒ่าแก่ร้านทองพอเห็นนุชยังหนุ่มยังสาว เขาจึงรีบรับนุชเข้ามาทำงานทันที ถึงแม้ว่าเงินเดือนจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่นุชก็อยากจะช่วยเอก เพื่อที่จะได้มีเงินเก็บที่มากขึ้น นุชได้เข้ามาทำงานอยู่ที่ร้านทอง เธอก็อยากจะมีทองเอาไว้ใส่สักเส้น เฒ่าแก่ร้านทองก็บอกกับเธอว่า ถ้าอยากมีทองใส่ก็สามารถผ่อนกับทางร้านได้ เดี๋ยวจะหักเอาจากเงินเดือน แต่มีข้อแม้ว่าต้องทำงานให้ครบกำหนดก่อน ถึงจะสามารถผ่อนทองที่นี่ได้ แต่นุชก็อยากจะได้มันมาก เพราะสิ้นเดือนที่จะถึงนี้มันก็เป็นวันเกิดของเธอแล้ว นุชบอกกับเฒ่าแก่ร้านทองว่า สิ้นเดือนนี้ก็จะถึงวันเกิดของเธอ เธอก็อยากจะซื้อทองใส่ เพราะเธอไม่เคยได้ใส่มันเลยตั้งแต่เกิดมา เมื่อเฒ่าแก่เห็นว่านุชอยากจะได้มันมาก เขาจึงบอกกับเธอว่า ถ้าเธออยากจะได้เร็วๆ เย็นนี้ก็ไปกินข้าวด้วยกันข้างนอกสิ ดีไหมล่ะ จริงเหรอคะเฒ่าแก่ นุชจะได้ใส่ทองจริงๆเหรอคะ ก็ใช่น่ะสิ ถ้าเธอตกลง เฮียจะให้เอาไปใส่ตอนนี้เลย นุชดีใจสุดขีดที่จะได้ใส่ทอง พอเลิกงาน นุชก็ได้ทองกลับไปบ้านด้วย เธอใส่มันพร้อมกับยิ้ม และดีใจ จนบอกไม่ถูก เพราะมันได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอ เธอรีบขับรถกลับมาที่บ้านทันที และรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า นุชบอกกับแม่ว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอก เพราะวันนี้ที่ร้านมีงานเลี้ยง นุชรีบมาแต่ก็ไม่เจอใคร จู่ๆก็ได้มีเบอร์โทรแปลกๆได้โทรเข้ามาหาเธอ นุชรีบรับโทรศัพท์ และคนที่พูดก็เป็นเฒ่าแก่ของเธอเอง เขานัดเธอเอาไว้อีกที่หนึ่ง แต่กลับบอกให้เธอไปหาอีกที่หนึ่ง พอมาถึงที่นี่ก็เป็นร้านอาหาร แถมยังมีคาราโอเกะพร้อมกับเป็นรีสอร์ทอีกด้วย เฒ่าแก่ร้านทองได้เปิดห้องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นุชรีบเข้าไป ภายในห้องก็เป็นห้องส่วนตัวมีทุกอย่างเพียบพร้อม เข้ามาก่อนสิ ค่ะ ตอนแรกนุชก็รู้สึกกลัวๆแต่จะให้ทำยังไงต่อดีล่ะ ในเมื่อตกลงกับเขาไปแล้ว นุชเดินเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆ แต่เฒ่าแก่บอกว่าให้ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆกับเขา และไม่ต้องเกรงใจ เราแค่มาสนุกด้วยกัน ทั้งสองนั่งดื่มด้วยกันไป ร้องคาราโอเกะไป สักพักเฮียร้านทองจึงพูดกับนุชว่า นุช นุชอยากได้เงินเพิ่มไหมล่ะ อยากได้สิคะ ทำไมนุชจะไม่อยากได้ล่ะ ที่นุชมาทำงานก็เพราะว่านุชอยากจะได้เงินเยอะๆนะคะ เอาอย่างนี้สิ ถ้าวันนี้นุชทำให้เฮียพอใจ นุชจะได้ทั้งเงินแล้วก็ทองเส้นนี้ด้วย มันจะเป็นของนุชทันทีโดยที่นุชไม่ต้องผ่อนกับเฮียอีกเลยนะ นุชสนใจไหมล่ะ แล้วนุชต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ ก็ ทำแบบว่า แค่ทำให้เฮีย รู้สึกมีความสุขก็พอแล้วล่ะ นุชคิดในใจว่า ถ้าหากว่ามันทำให้เธอได้เงินเพิ่มมากขึ้น แล้วมันสามารถทำให้ครอบครัวสบายขึ้น เธอก็ยินดี นุชตัดสินใจทำตามคำพูดของเฮียหมู เพราะเธอก็ดื่มมันไปหลายแก้วพอสมควร มันจึงทำให้เธอไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ตั้งแต่สามีของเธอจากไปทำงานที่กรุงเทพจนถึงวันนี้ ความรู้สึกเรื่องบางอย่างมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเธออีกเลย นุชห่างหายจากเรื่องแบบนี้มานาน ยิ่งได้ดื่มเข้าไปเยอะ ยิ่งได้ ภายในห้องก็บรรยากาศดี และอีกอย่างก็ไม่มีใคร แถมยังมีเสียงเพลงเพราะๆเปิดคลอเบาๆ เพิ่มบรรยากาศไปอีก ร่างกายที่โหยหาของหญิงสาวที่ก็ได้ลุกขึ้น ไม่เหลือแม้แต่รอยในอดีต นุชตกลงยอมรับข้อตกลงของเฮียทันที และมันก็ทำให้เธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการอีกด้วย